อนุโมทนาบุญกันได้นะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรธรรม และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน การอนุโมทนาบุญ ด้วยความจริงใจด้วยใจบริสุทธิ์ ผู้อนุโมทนาบุญย่อมได้บุญด้วยครับ ได้บุญด้วยเช่นกันครับ การอนุโมทนาบุญนี้ ผมเคยกล่าวไว้แล้วเคยพูดไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะครับ อนุโมทนาบุญก็ได้ครับจริงๆแล้วผมใส่ บาตรพระสององค์ แต่องค์แรกองค์แรก ถ่ายคลิปไม่ทัน ก็คือขับรถไปในสถานที่ต่างๆ ถ้าเจอจะพบ ภิกษุสงฆ์ เดินบิณฑบาตยามเช้า ถ้ามีโอกาสมีจังหวะผมก็จะลงไปใส่บาตรเป็นประจำครับ ก็สามารถอนุโมทนาบุญกันได้ครับใส่บาตรพระสององค์ จริงๆแล้วถ้าเราเราสามารถหรือมีเวลาในการใส่บาตร ใส่บาตรสี่รูปขึ้นไป จะเป็น สังฆทานนะครับ ถ้าเราสามารถใส่บาตร ภิกษุสงฆ์ได้ สี่รูป หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสี่องค์นี้ ก็จะเป็นสังฆทานครับอันนี้เป็นคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ว่าการใส่บาตร พระสงฆ์สี่รูปขึ้นไป ถือเป็นสังฆทานครับสังฆทานเป็นบุญใหญ่มากครับ ซึ่งพวกเราก็ทราบกันอยู่แล้ว สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรธรรมและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอในเรื่องณมุมหนึ่งของ อำเภอเมืองสระบุรี นะครับ ติดภารกิจหลายวันใน เขตจังหวัดสระบุรี สระบุรี ดูบรรยากาศกันครับยามเช้า ในตัวเมือง สระบุรี นี่เวลาประมาณหกนาฬิกากว่าๆหรือหกโมงเช้ากว่าๆบรรยากาศยังมืดครึ้มอยู่ครับ แสงอาทิตย์ยัง ไม่เห็น หกโมงกว่าแล้วครับ ประมาณหกโมงสิบหนึ่งนาฬิกา พอดิบพอดี อาครับผมก็พาพวกท่านดูบรรยากาศกันไปพลางๆว่า ยามเช้าตรู่ของตัวเมืองสระบุรีนี้ รถลา จะติด กันไหม ยามเช้าตรู่ ถ้าเป็นในเขต กรุงเทพและปริมณฑลแล้ว หกโมงกว่าๆนี้ รถ ก็จะเริ่มหนาแน่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในเขตอำเภอเมืองสระบุรีว่า จะมีรถมากไหม รถยังเบาบางครับ สภาพการจราจร ยังเบาบางครับช่วงเช้าหกโมง ยี่สิบแปดนาที เดี๋ยวจะแวะหา อะไรรับประทาน เป็นมื้อเช้าก่อนครับ เช้าเช้าของต่างจังหวัดเนี่ย ร้านค้าร้านอาหาร ยังไม่เปิดให้บริการครับมีเปิดก็น้อยมาก เจอข้างขวาทางด้านขวามือ เป็นค่ายทหารครับ อยู่ใจกลางเมืองสระบุรี น่าจะเป็นทหารม้า อ๋อกองพันทหารม้าที่สิบหนึ่ง รถยังเบาบางครับ ยังมองหาร้านอาหารร้านข้าวไม่พบไม่เจอเลยครับ เจอแต่ก็ยังไม่เปิดให้บริการกัน มุ่งหน้ากันต่อไปครับ มื้อเช้าผมรับประทานแต่เช้าทุกวันครับ อาหารมื้อเช้าเป็นอาหารที่มีความสำคัญที่สุดในสามมื้อนะครับ เช้ากลางวัน เย็น มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด ชุดเท่าไหร่ครับ
จ้า
ใส่บาตร
ดูเลยค่ะกับข้าวสามสิบ
อาชุดหนึ่งครับใส่บาตร ใส่บาตรกันหน่อยครับเช้าเช้ายามเช้าอำเภอเมืองสระบุรีโทษนะครับ
จ้าสี่สิบบาทจ้าจ้า
สี่สิบแล้วครับ ได้ได้ครับ
น้ำเอาไหมคะ
น้ำด้วยครับน้ำ
น้ำด้วยเพิ่มห้าบาทสี่สิบห้า
อ่าได้ได้ได้
อ่าใส่ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวมาจ่ายอีกห้าบาท
ค่ะ
ใส่บาตรหน่อยครับเช้าเช้ามาไกล
อ่าสาธุสาธุ
สาธุครับหลวงพ่อ
อ่า
อ่ารับพรครับ
อิทังเมญาตินังโหตุสุขีตาโหนตุญาตโย
สาธุ
สุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมวาจันติอายุวันโนสุขัง พลังขอเจริญในธรรมสาธุไปเดินทางปลอดภัยเด้อไปแล้วครับ
สาธุสาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับหลวงพี่ <laughs> อีกห้าบาทใช่ไหมครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับใส่บาตรยามเช้า อนุโมทนาบุญกันได้เดี๋ยวรถลาเริ่มเยอะ ไปครับ เรามุ่งหน้ากันต่อไป อิ่มเรียบร้อยสำหรับมื้อเช้า รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วครับมื้อเช้ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมาก สำหรับผม ในสามมื้อ ของแต่ละวัน ตามหลักโภชนาการแล้วอาหารมื้อเช้าเป็นอาหารที่มีความสำคัญที่สุดในสามมื้อครับ เพราะเราต้องใช้พลังงานกันตลอดทั้งวัน ถนนหนทางในอำเภอเมืองสระบุรี รถเริ่มหนาแน่นกันขึ้นแล้วครับ ช่วงนี้ก็เวลาใกล้จะเจ็ดนาฬิกาหรือเจ็ดโมงเช้าแล้ว รถเริ่มหนาแน่น ตัวเมืองของแต่ละจังหวัดในต่างจังหวัด ก็จะเป็นเช่นนี้แหละครับ พอใกล้ๆจะเจ็ดนาฬิกาเจ็ดโมงเช้า รถก็จะหนาแน่นขึ้นเป็นกันเหมือนเป็นเหมือนกันทุกที่ครับ มุ่งหน้ากันต่อไป ท้ายนี้ผมก็ขอให้เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรธรรม และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ประสบพบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในทางโลกและทางธรรม ผู้ใดปรารถนาพระนิพพาน ก็ให้ถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้กันทุกท่าน สาธุครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ